จังหวัดเพชรบูรณ์มีภูมิประเทศแนวยาว ลักษณะคล้ายปากนก มีปริมาณน้ำเฉลี่ยกว่า สองพัน ล้านลูกบาศก์เมตร มีความต้องการใช้น้ำปีละกว่า แปดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร และคาดว่าในอนาคตจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ในปัจจุบันพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์สามารถพัฒนาแหล่งน้ำและเก็บกักน้ำได้เพียง สองร้อยยี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร โดยอ่างเก็บน้ำห้วยป่าแดง และอ่างเก็บน้ำห้วยป่าเลา เป็นแหล่งน้ำต้นทุนใช้ในการเกษตร และการประปา ซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการ นายเฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์ รองอธิบดีกรมชลประทาน ได้นำสื่อมวลชนลงพื้นที่เพื่อพบปะผู้นำท้องถิ่น และตัวแทนเกษตรกรในพื้นที่ ที่ต้องการให้โครงการอ่างเก็บน้ำน้ำทิน เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนน้ำ เพื่อทำการเกษตร และการอุปโภคบริโภค
สามอ่างเก็บน้ำที่เรามาศึกษาครั้งนี้อ่างเก็บน้ำน้ำทินนะครับอ่างเก็บน้ำนางั่วอ่างเก็บน้ำห้วยสะดวงใหญ่ของจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริที่ในหลวงรเก้ารับสั่งให้ไปพิจารณาทำอ่างเก็บน้ำเหนืออ่างป่าสักก็คือเพชรบูรณ์ และในหลวงรัชกาลที่สิบก็รับสั่งว่าให้มาดำเนินการทำให้แล้วเสร็จ หาแนวทางนะครับลักษณะสืบสานรักษาต่อยอดกรมชลประทานเรามาศึกษาวันนี้เราศึกษาแล้วเสร็จนะครับสามอ่างที่ว่านี้เก็บน้ำได้ประมาณเกือบห้าสิบล้านลูกบาศก์เมตร นะครับแผนต่อไปทำยังไงให้ได้ประมาณสักแปดร้อยล้านนะครับก็ต้องมาพิจารณาความเหมาะสมศึกษาเพิ่มเติมหาแผนดำเนินการลุ่มน้ำไหนที่จะเก็บน้ำได้อีกสักสิบล้านยี่สิบล้านหรือห้าสิบล้านหรือร้อยล้าน แผนจะเป็นระยะระยะต่อไปนะครับสามอ่างนี้เราจะสร้างปีหกหกก่อนนะครับ หากดำเนินการได้เราอาจจะมีการศึกษา อ่างอื่นๆอีกนะครับให้ได้น้ำสักประมาณร้อยล้านอย่างที่ว่านะครับเพราะฉะนั้นเป้าของเราแปดร้อยล้านตอนนี้เราทำไปแล้วสองร้อยล้านเศษก็เหลือประมาณสักหกร้อยล้านนะครับตัวเลขกลมๆเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลาประมาณก็เป็นผมว่าก็น่าจะเป็นสิบปีนะครับเพราะว่าการจะพัฒนาแหล่งน้ำเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งเพชรบูรณ์แล้วก็มีหลายจังหวัดเพราะฉะนั้นแผนที่ดำเนินการนี้ก็เราวางเป็นระบบอยู่แล้วนะครับว่าอย่างน้อยๆเราศึกษาสามอ่างนี้เราสร้างปีหกได้น้ำประมาณห้าหกสิบล้าน นะครับในระยะต่อไปเราอาจจะดำเนินการในอ่างเก็บน้ำอื่นๆที่มีความเหมาะสมต่อไปเพื่อให้ได้น้ำประมาณสักแปดร้อยหรือเก้าร้อยล้านได้ได้ครับ
มองเห็นอย่างชัดเจนได้สามมิติเลย ในมิติที่หนึ่งเลยนะครับ มิติแรกคือด้านการเกษตร ปริมาณน้ำที่กักเก็บได้เนี่ยจะไปช่วยให้พืชผลทางการเกษตรของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้น ผลผลิตออกได้ตรงตามฤดูกาล มิติด้านที่สองคือมิติของเรื่องของน้ำใช้ในชีวิตประจำวัน จะสามารถไปดูแลระบบประปาในหมู่บ้าน ตามเส้นทางลำน้ำ มิติที่สามที่เห็นได้เลยนะครับ ก็คือมิติเรื่องของทางการดำเนินชีวิตประจำวันเรื่องของความสวยงามความร่มรื่น อาจจะต้องตามไปถึงการท่องเที่ยวที่จะมาในอนาคต ต้องขอขอบพระคุณสำนักงานกรมชลประทานอย่างยิ่งเลยนะครับในพิจารณาเลือกพื้นที่ บ้านเขาขาดตำบลตะเบาะอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เข้าสู่กระบวนการในการก่อสร้าง แล้วเราทางประสบการณ์ของนายอำเภอที่อยู่กับการก่อสร้างมามั่นใจครับว่ารูปแบบของการตรวจทานตรวจสอบ แล้วก็การชดเชยให้กับผู้เจ้าของครอบครองที่ดิน เจ้าของต้นไม้จะได้รับการดูแลอย่างดี จากเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ถึงแม้จะต้องใช้ระยะเวลานาน ก็มั่นใจนะครับว่าจะเกิดความบริสุทธิ์โปร่งใสยุติธรรมเกิดประโยชน์กับประชาชนอย่างมากครับ